สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเปรียบเทียบนะคะหอมเลยโบราณนะคะ ว่ามีสองสายพันธุ์นะคะหอมเลยโบราณจังหวัดมหาสารคามสายพันธุ์แท้สายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะก็จะมี สายพันธุ์หอมหัวสีขาวค่ะนี่คือหอมเลยหัวสีขาวลักษณะของ อบริเวณหัวนะคะก็จะตรงแบบนี้นะคะทุกคน แล้วหัวก็จะสีขาวลำต้นก็จะยาวค่ะ ลำต้นจะยาวจะสูงต้นจะสูงนะคะทุกคน จะสูง ส่วนหอมเลยชนิดที่สองก็คือหอมเลยหัวแดงค่ะ นี่คือหอมเลยนะคะหอมเลยหัวแดงนะคะ หอมเลยหัวแดงเนี่ยนะคะลักษณะต้นเนี่ยก็จะต้นไม่สูงเท่ากับหอมเลยหัวสีขาวนะคะ ต้นจะเตี้ยกว่าแต่เวลาแตกพุ่มเนี่ย หอมเลยแดงเนี่ยนะคะหอมเลยหัวสีแดงเนี่ยจะแตกพุ่มกอใหญ่กว่าค่ะแล้วก็ลำต้นก็จะแข็งแรงกว่านะคะใบแข็งแรงกว่าค่ะถ้าเทียบกับหอมเลย หัวสีขาวนะคะ ซึ่งหอมเลยหัวสีขาวเนี่ยนะคะต้นจะสูงกว่าแต่ลักษณะใบเนี่ยนะคะก็จะอ่อน อ่อนแล้วก็หักง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆจะปลูกนะคะเราก็สามารถที่จะเลือกปลูกทั้งสองแบบได้เลยค่ะเพราะว่าทั้งสองแบบก็เป็นหอมเลยโบราณเช่นเดียวกันค่ะ